เซื้ออีซังมากินน้อนน่น้อุ่น้อชอดพี่น้องหางไม้แถวบ้านเราเท่าไรเจอขึินหางพัดคืนนะวอนพิหางัตะกี้สิบสามพันสามี่รถมาหอดนะแต่ในเมื่ออยู่เพ่นทานวงแต่งต่หอดนีพี่น้องผู้มีจางบนโต๊ะกระเด็กินมาหล้วหอยหลาอ๋อไก่ขาวเนี้ยมาให้อีแม่อีแม่สั่งขาเนี้ยกับกับสมมูทค้องอยากเป็นหกหกแน่น้อพี่น้อง วนนี้มีน้องพิงพิงมาินน้ำสบายดีน้องพิงมากแต่ใส่โดมานจะลาม้างห่ามากมื่อใดมาเมือว่าตอนแรกมามือว่าตอนแรกหมอเดนเนหียเพ่ไปนา้ไปรนนหมอเออจะไปห้องเหี่ยนปกติแต่มันบ่อโดเน่นหมอได้คบั้ เป็นอีหยังอันข,ข้างหันหน้าข้างยุ่งครบแล้วหันแหนมยุ่งกัดเราเลยโมือนี้มากค่ะเอือยตำลามก็เอือยน้องแหนมเหมือนีดเพิ่นว่าอันมีเบิร์ดก็ไข่เบิร์ดิ่นว่ามีเบิร์ดก็ไข่เบิร์ดอีเดียแมนกุ้มได้ล้นเติบอยู่ในหนอนหนังหนอได้ไหลบอ่อหอดเดือนหอดเดือนบ่อนะสองอาทิตย์กลัวสองอาทิตย์ปลายหนอตอนนั้นเอื้อยซื้อใหาย บันนี uh, ้ว่าอ okay, ันนี้ดีใจให้เจ <ada> <c Z> ้าหา10,000นึงน right. ี่จะเอาไปแม่จ้ะบ่เอาไว้ให้เรามัดไปหาราคาค่ะเก็บไว้โหลเอาไปเก็บไปเฮียนเนาะได้ยินว่ามื้อนั้นเฮาให้เงิน20,000ก็ว่าเฮ็ดเฮียเฮ็ดเฮียจ่อยเย่านแม่หายบ่กล้าบอกแม่ว่าเฮ็ดเงินเฮียมื้อนี้มนีมาเช้าพี่สิตํามาลินบ่วยมาดีอืม มาขอมีนะเหมือนตาลามจริงๆเลยบัดดตาลาเหมือนน้องแวมมีเงินมีทางเปลสีเงิง่ายแบบนี้เออใช้สีหายแบนี้เอเม่อเมย์ไปสีะไแบบเมย์จะเมยอยู่ห่าปัญญามยอยู่ห่นปัญญาเมย์แ่ฝนตกเนาะพี่น้องเมย์ฝนตกพี่น้องเอ้ยนี่กะน้องพิงพิงมาลินน้ำตะเศร้าพี่น้องแบบนี้ ตะล่ำกัยังผ้าเหตุเบียกเพื่อนยังบ่แล้วว่าสีผ้าน้องพิงออกไปสื่อมีกับใครอยู่ในเมืองพี่น้องแล้วก็คองกินฝนตกห่ำมจ่อยยังไปบ่ได้เด้อพี่น้องเดินฝนตกแห้งเติบพี่น้องยังไปบ่ััน้เนาะจาหน่อยจึงไปหูกฝนเศร้าก่อนจึงไปซือ่อ อยู่ขั้วบบตกบอกเลย y เออ้นขั้วบนตีบูแล้วไปไทยในจุดฝนตกโบทัวร์ฝาเปียบเสมือนใจอายเนาะอุ๊ยวันนี้ไงย่าก็เป็นสาวรอยไปไทยไปไทยหูบอยู่แถวไรมาไปไทยไปกินข่าแม่ไปกินเพอบอสกินเนื้อหิบคาแม่ไงย่ากับบอท่านกับเด้อพี่น้องเด้อะไงย่ายังสีอยู่น้ำห้าลายเหมืออยู่ เออ FC เห็นดีนัมบ่มาให้เอื้อย่าอยู่เป็นทีมงานของเขาเลยเนาะพี่น้องไม่เป็นเลขาเลยอ่ะค่ะชิม่าเป็นผู้อ่าถือกล่องแอดมินแอดมินให้โอ้ส่องเข้ามาสีละลับอันหลานซับแผ่นโอเป็นแอดมินมีแอดมินเดี๋ยวจะเป็นแอดมินแมนพี่น้องขอบคุวเขากิดยูแต่ซ้ำเมลูกเนาะพี่น้องเนาะเอื้อย่าเพิ่นมากกับแบบฟอพ่อได้เติมสีสันเอื้อย่าเพิ่นก้อเห็ดกินเก่งๆคือกัน สักมือหนึ่งใส่เอวย่าพนโศฟีมือเนาะพี่น้องเนาะแมนสิร่องเห็ดมะเป็นยังบ่เห็ดเลยตลาดกันแล้วไปตลาดก่อนรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อแซ่บสุดแมนต้มไข่ต้มไข่ต้มไข่แมนเมนูที่แซ่บสุดสมเพาะ่าเพิ่นเห็นต้มทุกมื้อต้มไข่แซ่บสุดเออต้มไข่แซ่บสุดว้าซานพี่น้อง เจ้าหนจึงไปน้หนุกน้อนางถาก่อนอันจะกินแล้วบอกเขาย่างยงมือเสานี่กินกับย่างมือเสานี่กินกับเสียนกินกับเสียนจกสิกินอีสังนอนหนางเนาะจะอยากกินอีสังหนุมีแต่มีรับไครแนวนี่ยังได้มันสีมีเหือมีแหงนอนานงเหียนนอนในขู่เนาะนี่ นี่แต่มีกับไข่นี่แต,ม,แตมีกับไข่รว,ว่ายางเปนเหีีหยเหมันมีแหงยางแบบโอ้วาเวเหยียนวามีแห่งยางจะก,กินพักนํะได้รู้กินหมอพักไรอยู่้วคุณสวนเมทาเออดีแลมีพักอยู่สวนเมทาลเมทาหันอยู่กันสามคนทั้งทั้งหนองพิงบอโดยเมทัลกับพเทแล้วก็วกาลานเมื่อนาผ้าเอื่อยไปหามเมทาลได้บอ จื้อทางบมลหกจือจือบอจือมันไหนล,ม,ลมุมันหลมุมมันมีขั้นนั้นขั้นเมยน้องพิงค์ไปทรงจะอีกหูกจะจือเรื่องนินหมอจะจือพญ,ญาย่มจื้อทางไม่และมาหาอือตาดำเมืองนาแต่ภาเอือตาดำไปยนินห่อเอฟซีเห็นน่าบ่อตาดำ ิให้น้องพิงพิงพาไปหาแม่เฒ่ากับพ่อเฒ่าเนาะเฮาอยากเบิงความอ่าการเป็นอยู่ของแม่เฒ่ากับอ่าพ่อเฒ่าแม่น้องพิงพิงนะพี่น้องเฮาอยากเห็นว่าอินเพิ่นอยู่จังได๋กินจังได๋นะพี่น้องเพราะว่าบ่ทันเคยไปจักเทื่อเนาะพี่น้องเนาะโอเคบ่อยากให้เอื่อยไปหาแม่เฒ่าอยู่บ่ล่ะให้โอเคโอเค ายดีและสวัสดีพอแม่พี่น้องเบิร์ดทุกทานสบายดีวันนี้ตาดังสาวเล่าไตย,ยูเพื่อนยูซ่านพี่น้องยูเพื่อนคือเกาพี่น้องวันนี้ก็เป็นอากาศดีดีพี่น้องฝนตกโบท่านมีคลิปบบท่านมีคอนเทนต์พี่น้องกับผู้ดีน้องพิงพิงคนมหาคนม,มหลีงามอาทิตีหนึ่งคนจีน่ายู่เพื่อนหนึ่งพี่น้องบางทีกับสองคลิปเนาะน่เนาะ ตอนเกี่ยวันนี้มาดิ่มน้ำเอตาดัมเอตาดัมกับข mm ้าเห็ดหนันเห็ดหนีแต่เส่าส่วนไหนพี่น้องข้าก็สีแหลวย่างไปะผู้เอื้อกน้อยนึงพี่น้องเอ๋ยกจะได้ว่าผักก้อนก่อนฟ้าถิ่มะพราวหน่องทิ้งทิ้งว่ามะฮะเอือกโมนี่นี่คืนหอดบ่คืนหอดเอือยอยู่บ่ขาดเลยคืนหอดเอฟซีอยู่บ่เอฟซีกับท้ามฮาหน่องทิ้งทิ้งไลไลนาะพี่น้องเนาะ ตลอดเวลาที่กระดมอัพคลิปลงกรอนกรอกรอนกร,กร,กรกะทำวะน้องพิงพิงไปห้องเหียนละบออันน้องพิงพิงสบายดีบอไปน้องพิงพิงสบายดีเด้อไปเหียนปกติแล้วพี่นอ้องไปเหียนปกติแล้วเราหนุน<ำ>นกเนาะแม่นปออย่างปอสอง<ม>ปอสองอ่าทั้งเหียนมีจะพ่นด้ยไมหมคะที่ไวัดตั้งมาสีที่าหาที่ไปที่ไปพ่น บมทันไหนเซ้งแน่<ม>น่องีาหนอกหรตเขาเหี้ยหน,น่อมา,อามันนี่เอฟซี่าอยากให้น้องพิงพิงหันตังใจเงี้ยให้เซ้งไหลที่หนึง่งขั้นน่องพิงพิงเซ้งไหลที่หน,นึ่งมีเอฟซีคุณมีร่างวันหายวาสัน่น่องเอฟซี FC กรใจดีดีอยากให้น้องเงี้ยเจงเจง่น่องพาน้องพิงพิงไหลที่หน,นึ่งมีมีร่างวันห้ ลองพิงพ uh, ิงอยากได้ยังบอร์างวันร่างวันนักเรียนเก่งขาบาไก่ที่หนึ่งเด็กศิสมุทรวายเอฟซีสื่อของควันไทยเลยลองพิงพิงอยากได้ยังกระดานกระดานบิ๊กบอร์ดอยากได้กระดานบิ๊กบอร์ดเป็นแนวใดลูกก็คือกระดานเขียนหนังสือกระดานบิ๊กบอร์ดกระดานเขียนหนังสือแท่งแท่งบอเ์ดยหญ่ๆกระดานบิ๊กบอร์ดเป็นแนวใด เป็นท้องอันเป็นกระดานใ่บรูดโอ้เขียนกระลูกโออเป็นกระดานเขียนกระดานเียมาา่ราันองบีนีดีม่กมิก๊ระดานบีบบอสมีมันมีลายแบบบรูหรือว่ามีแต่แบบเดียวอันที่คร่าวๆเหบอ สีมันเป็นสีบอร์ดชื่อข้าวยังไงนี่บอกเออไวบอร์ดไวบอร์ดกระดานไวบอร์ดกระดานไวบอร์ดพี่น้องอ่าเอสบีคอมเมนต์มาบอกสแตมเนอร์บาสิ่งพี่น้องทิ้งทิ้งผนอยากไหลเป็นของควันน้เยียดีเด่นที่มันซื้อว่ากระดานบิ๊กบอร์ดหรือว่าไวบอร์ดที่น้องฟันวาเนี่ยมันเป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะ กดีใจ <i> <j ai> พี่น้องคนยังมีความขีดแบบว่าอยากได้ในสิ่งที่เป็นการศึกษาแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่าทุ่นนะสนับสนุนเนาะพี่น้องเนาะมีแต่ยังเดียมมาเลยท่านเซีงไหนไปอีกกต่สิ่งอี่ั่นเซีงไหนไปอีกกต่สิ่ออี่ภาษาพี่น้อง,งที่อ่านจริงจริงท่นพ่อก็พือว่าโบเล่โบเล่นักโบเล่ลายเนาะพี่น้องเนาะเป็นแบบ แนวนี้เอ่ยก็ซื้อให้ได้อยู่หรอกเนาะบ่บ่หาให้ FC หรอกเนาะเพิ่นซําว่ากระดานเนาะพี่น้องเนาะมันนีจะต้องตั้งใจเฮียนเด้อมัีเด้อพีน้อตั้งใจเฮียนเสียงไหที่ลึกพอน้องเฮียนเก่งๆน่ะอนาคตเฮาก็สิดีเฮาก็สิได้ไปเฮ็ดเียกบอนดีได้หาเงินมาเลี้ยงพอเลี้ยงแม่เลี้ยงแม่เฒ่าค่ะเนาะ เดี๋ยวจะนอน่อยเสาสอผ้าอ่านหน่องพิงค์ๆออกไปสื่ออ่าไข่สื่อมีหมอไข่ก็มีน้องหลวงน้องกินแต่ไข่ก็มีพี่น้องอจริงปะผมมีโตสุดก่อนมีปลามีไข่ไม่มีในเผาได้กินหน้าพีวอนได้เผือกกินน้ำนี่กินน้ำน้ำาลเนี่มอในเผาบ่ทามหมอว่าใช้ซื้อให้เอามาแต่ใส่ ประทำโย่กระบอกไปเอเ,อเ,อเอตรามซีดีซีไฮนู้ยีย่กับเอฟซีเนาะตัวอันนคล้องฟากเดเหมือนนั้นนอ Hop, ้องพิงค์หอบเมื่ออันนี้ม่เม่ากระทมอยู่กระทามล่อใมาไหมล่์แท้ของลนะวะโอ้ยสมรารลา์แท้พี่น้องลานะวะเม่เา่าเราดีใจนั่มอยู่อะไรมีแต่เหมือนหนาเนาะพี่น้องเนาะเขามีโอกาสเขาสิภาคพ,พี่น้อง ไปยมยามพ่อเถาและแม่เถาน้องพิงพิงไปเบิงการเป็นยูของเพิินพี่น้องว่าอันเพิ่นยูแบบได้ใส่สีวิตแบบได้เจสีนาไนยินว่าน้องพิงพิงเพิ่นว่าอยูคืออ่อนเพิ่นปูพักเปลี่ยงเป็ดเปลี่ยงไก่พี่น้องอยู่กันแต่สองเถาแล้วก็ทั้งเพิ่นน้ำพี่น้องมันนี้แม่หันเที่ยไปนอนอยู่หันหนําอยู่บ่หรือว่าแม่มีแต่ไปฮาร์ปมานอนอยู่นี้ จะใครหักมามื่อไหร่เจะกลับไปหน่อยนยังไงโอ้เมย์กลับไปไป,ไปมากเนาะเมย์กับฮะฮะอ่านเงือนพี่น้องตอนนี้เมย์เฮ็ดเฮ็ดเบียร์ยังตอนนี้การปกติปกติการไล่ยางเนาะพี่น้องเนาะเมย์น้องพิงพิงกับตะละมือเพิ่นกับขันย่างมีโนไมัเพิ่นกับไปหาโนไมัย่างมีเฮดเพิ่นกับไปหาเฮด ย่างแม่มีฟืน้นเพิ่นก็ไปหาฟื้นมาขายจัยงซี่บางทีก็อันเก็บกระตุกเนาะรับซื้อกระตุกเนาะรับซื้อกระตุกขวดน้ ام, ําเปาหั่นน่ะพี่น้องแล้วก็เอาไปขายจัยงซี่ก็ก็กะถือว่าอันยินดีเนาะพี่น้องเนาะที่แม่เพิ่นก็แบบว่าตั้งใจหาเงินคือกันพี่น้อง,องมีหยังเฮาก็บแบบว่าอยากช่วยเหลือก,กันไปเห็น้ยว่าสันๆแต่ว่าเทือนน่อหน้าอย่าลืมเด้ออย่าลืมจื่อทานเนมมองเด้อนบ่ เจอท่าหน้องพิงพิงต้องเบิงท่าดีๆตอนเมื่อทรงตอนเมื่อฮับแล้วมือนอาท่าอยาู่ตาดำไปหาแม่เผาเนาะอ่ะพี่น้องตอนนี้ตาด,ดำแล้วก็น้องพิงพิงแล้วก็น้องแนหนมกับยายๆก็สิได้ขอลาพี่น้องก่อนเด้อสิผ่าน้องพิงพิงไปสื่อใครก็มีพี่น้อค่ะตอนแรกก็เสร็จสองตาดำนี่เลยเน้ยพี่น้อเวลาธรรมดาเลยพี่น้อง อาแนวดแต่ดัาก็ขอขอบอขอบใจเด้อ FC ฟซีพี่น้องทุกคนที่ช่วยสนับสนุนผัวเข้ามาตลอดนะคะช่วยเหลือน้องพิงพิงมาตลอดพี่น้องบอว่าน้องพิงพิงจะมีปัญหาอีกยัง f c พี่น้องก็ใจดีใจดีช่วยเหลือตลอดพี่น้อง่าทษาซัวนนี้ข้อห้พี่น้องและ FC ฟซจงมีแต่ความสุขเด้อหักษาสุขภาพด้วยเด้อพี่น้องอากาศเปลี่ยนแปลงแนวดหนกะอย่าลืมหักษาสุขภาพพี่น้องสบายดีเจอกันคลิปหน้าเด้อ Bye-bye.